สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี Level ไฟ Channel กับเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับย้ำกันไว้อีกรอบนึงละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีโปเกมอนอีก สอง ตัวนะครับเข้ามาในตู้ Red Door กันอีกแล้วนะครับตู้ Red Door รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Jirachi กับตัวของ Hoopa นะครับจะเป็นโปเกมอนสองตัวนี้ด้วยกันนะครับซึ่งโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยน่าเปิดไหมน่าใช้งานแค่ไหนแล้วก็ skill ตัวละครเนี่ยคร่าวๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดมาให้ดูแล้วก็นำมาทดสอบ skill ให้ดูกันด้วยละกันเนื่องจากว่าสองตัวละครตัวนี้ใน ไอ ดี นี้มันยังไม่มีพอดีจะเปิดมาทำสมุดเพิ่มเติมด้วยแล้วก็จะนำไปย่อยเพิ่มเติมต่อทำตัวของ เอส เอส ตัวถัดไปนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบบาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
ตัวละครสองตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Jirachi หรือว่าจะเป็นตัวละครของ Hoopa ก็แล้วแต่นะครับในปัจจุบันเนี่ยส่วนตัวพี่มองว่าโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปเกมอนแนว support กึ่ง damage ละกันนะครับเนื่องจากว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยจะมีความสามารถในแนวทางนั้นซะมากกว่าเนาะเราจะมาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ Jirachi นะครับซึ่ง Jirachi เนี่ยจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการ support เพื่อนร่วมทีมต่างๆโดยจะมี skill โจมตีต่างๆที่จะคอยเพิ่ม speed นะครับผมให้กับตัวเองแล้วก็จะมีการแปะยงแปะยันให้กับเพื่อนนะครับซึ่งยันเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยตั้งแต่การ heal การทำ damage ที่แรงขึ้นหรือดาวตกที่จะทำให้ศัตรูโดน damage และติด stun เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถ้าหากว่าใครยังไม่มี support ดีๆสักตัวเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันประมาณหนึ่งอาจจะไม่เท่าพวกโปเกมอนที่แบบเก่งๆทั้งหลายอย่างพวกตัวของมิวออริจินหรือว่าเป็นพวกเซเลบี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะยังไม่ดีเท่าพวกนั้นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังน่าใช้งานแล้วก็ใช้ง่ายอยู่ด้วยเช่นกันนะครับคือเปิดมาก็ยังคงพอเล่นได้อยู่เพราะว่าช่วยปกป้องทีมได้ดีอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าหากว่าใครอยากจะหา support ที่มี damage อยู่บ้างประมาณหนึ่งเนี่ยก็สามารถเปิดมาใช้งานได้แต่หลักๆตัวละครตัวนี้จะเริ่มใช้งานได้ดีก็ตอนช่วงแปดดาวขึ้นไปนะครับช่วงสี่ดาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนักขนาดนั้นส่วน skill จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูหลังจากนี้ละกันนะครับหลังจากที่เราจะไปพูดถึงตัวของ Hoopa ด้วยเนาะ ถัดมาตัวละครที่สองนะครับตัวละครของ Hoopa นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีร่างวิวัฒนาการนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Hoopa ร่างแรกนะครับและจะมีร่างที่สองก็จะเป็นตัวของ Hoopa ร่าง Unbound นะครับโดยของ skill ต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือเหมือนกันเลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะมี skill ตั้งแต่ skill ที่สร้างความเสียหายลดพลังป้องกันของอีกฝ่าย skill ที่คอยตัด heal ศัตรูนะครับผมหรือ skill ที่จะคอยดึงสถานะอ่าหรือว่าพวก status พื้นฐานต่างๆจากศัตรูเนี่ยเอามาให้กับตัวเองจากการที่เขาโยนวงแหวนไปหาศัตรูแล้วก็ดึงกลับมาเนาะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ debuff ศัตรูได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง support ได้ดีแล้วก็ ultimate skill เนี่ยถ้าหากว่าชกเป้าหมายตัวไหนไปนะครับผมเขาก็จะดึงเป้าหมายตัวนั้นแหละเข้าไปในห้วงมิติซึ่งจะทำให้เป้าหมายเนี่ยเสีย turn ไปฟรีๆหนึ่ง turn แต่เขายังสามารถโจมตีเป้าหมายได้อยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็น damage กึ่ง support ได้ค่อนข้างดีมากด้วยเช่นกันซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยโปเกมอนตัวนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจับไปเล่นในแนวของโปเกมอนธาตุมืดนะครับทีมธาตุมืดซะส่วนใหญ่นะครับผมหรือว่าบางคนอาจจะไปจับเล่นทีมธาตุผีนะครับผมอ่าเพราะว่าเป็นโปเกมอนผีเนาะส่วนไม่ค่อยมีใครเนาะที่จะเอามาเล่นทีมพลังจิตนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสองตัวหลักๆนะครับโดยสองตัวละครตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่าอ่ะพี่เนี่ยก็ไม่ได้มีสองโปเกมอนตัวนี้อยู่ใน ไอ ดี เนาะสำหรับสองตัวละครนี้อย่างที่เห็นในนี่เลยนะครับผมนี่เห็นไหมยังเทาๆอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่ก็ต้องเปิดโปเกมอนสองตัวนี้มาอยู่ดีแล้วก็จะเอามาทดสอบ skill ให้กับเพื่อนๆดูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราเปิดมาปุ๊บเราได้ค่าสมุดนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับปาร์ตี้เราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นส่วน Hoopa เนี่ยก็จะได้เป็นตัวของการเพิ่มเลือดนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ปาร์ตี้ของเราเนี่ยมีเลือดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับก็จะเก็บเก็บสมุดไว้แหละโดยที่จะใช้เพชรในการเปิดนะครับทั้งหมดก็ประมาณสิบห้าครั้งเนาะสิบห้าครั้งจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น จนเกือบ สี่หมื่น เนาะโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราก็เปิดไปเลยละกันนะครับสองอ่ะสามนะฮะสี่นะครับผมอ่ะครั้งที่ห้าฮะ หก เดี๋ยวเราเปิดไปจนครบเลยละกันนะฮะครั้งที่เจ็ดนะครับผม อ่ะแล้วก็ครั้งที่แปดนะครับก็จะมาก่อนตัวหนึ่งเนาะครั้งที่แปดเดี๋ยวเราก็จะเลือกเป็น Jirachi ไปก่อนนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ก็จะเปิดต่ออีกเจ็ดรอบนะครับผมแล้วก็จะได้ Hoopa มาเพิ่มเติมนะครับอ่ะครั้งที่เก้านะครับผม สิบ อ่ะสิบเอ็ดนะฮะ ค่อยๆเปิดไปนะครับสิบสอง สิบสาม อ่ะสิบสี่นะฮะ แล้วก็สิบห้าครั้งสุดท้ายนะครับผมอ่ะครั้งนี้เลยเนาะ โอเคนะครับก็จะเลือก Hoopa มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill สองตัวละครตัวนี้กันนะครับว่า skill เนี่ยเวลาเรานำไปใช้งานเนี่ยมันจะออกมาเป็นแนวไหนประมาณไหนกันบ้างนะครับผมอ่ะก็จะจับทีมตัวละครใส่มานะครับผมในทีมตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะดึงโปเกมอนที่อยู่ในทีมตรงนี้เนี่ยออกนะครับแล้วก็เอา Hoopa ลงมานะครับหนึ่งตัวแล้วก็ Jirachi เดี๋ยวขอหาดูก่อนนะอยู่ตรงไหนนะฮะ มันจะเป็นธาตุอ่ะนี่เหล็กพลังจิตนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเผื่อบางคนอาจจะ ยังไม่รู้นะฮะตัวของ Hoopa เนี่ยสามารถวิวัฒนาการร่างได้นะครับผมอ่ะตัวของ Hoopa เนาะอยู่ไหนละ นี่สามารถวิวัฒนาการร่างได้นะครับอย่าลืมมาแปลงร่างให้กับมันด้วยนะครับโดยการแปลงร่างกับมันเนี่ยเราจะต้องมีเลเวลสามสิบหกก่อนนะครับแล้วก็ทำตัวละครของมันเนี่ยให้เป็นกรอบสีฟ้านะครับโดยตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำไปเลยละกันนะครับอัพเลเวลไปให้มันเป็นสามสิบหกนะครับ อ่ะแล้วก็เลื่อนกรอบนะครับผมเป็นเลือดกรอบสีฟ้าหนึ่งนะครับผมอ่ะตรงนี้ด้วยเนาะอย่าลืมนะครับมาทำให้มันเสร็จด้วยแล้วก็จัดการแปลงร่างมันไปเพราะว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเวลามันแปลงร่างแล้วเนี่ยเราได้สมุดเพิ่มเติมนะค่า status อะไรเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่าลืมมาทำให้เสร็จครบด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู skill กันเลยละกันตัดภาพกันไปที่ตอนที่เข้าไปในด่านเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด่านเลยละกันนะครับให้ดูตอนจังหวะแรกเลยนะครับลงสนามมา Hoopa เนี่ยเขาก็จะแจกวงแหวนให้กับศัตรูนะครับที่อยู่ตรงแถวหน้านะครับโดย skill ของ Hoopa เนี่ยก็จะมี skill แรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็โจมตีเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายทำให้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลดพลังป้องกันของอีกฝ่ายหรือว่าการมองข้ามพลังป้องกันของอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน skill ที่สองโจมตีศัตรูนะครับผมในแนวเดียวกันนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของการ heal ลดลงนะครับแล้วก็ค่าต้านทานต่างๆลดลงเนาะ skill นี้นะครับผมโจมตีไปปุ๊บไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสร้าง damage นิดหน่อยนะครับและทุกครั้งที่ Hoopa โดนโจมตีเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเคาน์เตอร์ด้วยนะครับผมซึ่งจะสุ่มโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมที่อ่อนแอที่สุดเนาะก็ชกไปแบบนี้เลยนะครับเวลาใครมาโจมตีเนาะก็ถือว่าในช่วงแรกเนี่ยการเอาไปผ่านด่านเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีด้วยเช่นกันส่วน Jirachi เนี่ย skill แรกก็จะเป็นการโจมตีเพิ่ม speed นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยในเรื่องของยันนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยอาจจะเพิ่มโจมตีเพิ่มการ heal เพิ่มป้องกันอะไรพวกนี้เนาะซึ่งมันจะมีผลทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเลยนะครับโดย skill สองเนี่ยก็จะมีการเพิ่มการต้านทานต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับเวลาโจมตีแล้วเนี่ยอ่ะดูนะโจมตีไปปุ๊บ อ่านะครับผมนี่มันจะมีการ buff นะครับแล้วก็แปะยันสีฟ้าๆไว้บนหัวเนาะบางครั้งก็อาจจะแปะให้กับตัวเองบางครั้งก็จะแปะให้กับเพื่อนนะครับซึ่งจำนวนยันเนี่ยก็จะสามารถแปะให้กับอ่ะหนึ่งสีก็คือแปะให้ได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับหรือว่าหนึ่งตัวละครเนาะอ่ะ skill มันก็จะประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะนี่เห็นไหมอ่ะโดนโจมตีสะท้อนกลับไปนะครับส่วนในเรื่องของ Ultimate Skill นะครับผม Ultimate Skill ของ Hoopa เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม โจมตีเป้าหมายนะครับหนึ่งแถวเนาะนี่นะฮะ ปล่อยมันออกไปแล้วก็ต่อยนะครับเป็นกันดั้มเลยนะครับผมถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยไม่ตายจริงๆแล้วเนี่ยศัตรูจะโดนดึงเข้ามิติด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมอนที่เรานำมา test เนี่ยคือมันไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นแล้วผมไม่ได้ปั้นตัวที่จะไปยืนสู้กับมอนที่มันถึกๆมากจนเกินไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รู้กันว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีการทำ damage ประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็มีความสามารถประมาณนี้ด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้เองนะครับผมนี่เห็นไหมโจมตีแล้วก็สะท้อนกลับนะครับโจมตีแล้วก็สะท้อนกลับเนาะอ่าโอเคนะครับให้เรารู้กันเนาะส่วน skill หนึ่ง Jirachi นะครับผมก็จะเป็นการออกไปโจมตีนะครับผมบึ๊บนะครับแล้วก็จะมีการแปะยันเห็นไหมมีแปะยันสีม่วงนะครับแปะยันสีฟ้านะครับผมก็ยันแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับส่วนการโจมตีปกติของ Hoopa นะครับนี่พุ่งไปต่อยนะครับผม buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เจาะเกราะอีกฝ่ายด้วย อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวของเรกูซ่านะครับไม่แน่ใจว่ามันจะตายหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนละกันถ้าหากว่ามันตายนะครับเดี๋ยวเราค่อย skip กลับมาแล้วก็ดู skill ของ ulti Jirachi กันละกันเนาะว่า skill จะประมาณไหนนะครับให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับโดยปกติบอสเนี่ยมันจะถึกประมาณหนึ่งเนาะแต่เอาจริงก็ อืมถ้าดูจาก damage แล้วคิดว่าก็มีโอกาสจะไม่ตายเหมือนกันนะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องดูก่อนละกันว่าจะตายหรือไม่ตายเนาะน่าจะโดนสักสามสี่แสน อ่า โอเคนะฮะ บึ๊บเห็นไหมโดน teleport เข้ามิตินะครับในจังหวะนี้เนี่ยก็คือ Hoopa เนี่ยเขายังโจมตีตัวละครที่อยู่ในมิติได้ปกตินะแต่โปเกมอนตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้เขาเนี่ยจะโดนหุบเข้าไปตรงนี้หนึ่ง turn ซึ่งถ้าหากว่าพอผ่านไปครบรอบหนึ่ง turn ปุ๊บโปเกมอนตัวนี้ก็จะออกกลับมานะครับผมออกจากมาจากมิติแล้วก็กลับมาโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับผมนี่ นะฮะเห็นไหมเออนะฮะถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดู ulti Jirachi กันบ้างละกันนะครับ ulti Jirachi เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทั่วทั้งสนามเนาะอ่ะทั่วทั้งสนามและบางครั้งเนี่ยก็จะมีการสุ่มดาวตกลงไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูซ้ำเพิ่มเติมด้วยนะครับผมซึ่งดาวตกเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มตั้งแต่สามตัวหกตัวนะครับผมซึ่งมันก็อยู่กับจำนวนนะครับแต่ให้เรารู้กันว่า damage กับ skill ความสามารถมันก็จะประมาณนี้เนาะนี่นะครับผมน้องเข้ามาอวยพรบึ๊บ ห้า โบกเข้าให้นะครับผมสร้างความเสียหายบึ้มนะครับผมแสนสามนะฮะนี่เห็นไหมมีดาวตกลงมาซ้ำด้วยและในบางครั้งเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ด้วยนะครับในเรื่องของดาวตกของ Jirachi นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากซึ่งถ้าหากว่าเราแปะดาวแล้วเนี่ยดาวตกตรงนี้จะมีการปล่อย auto หรือว่าการปล่อยอัตโนมัติค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆแล้ว Jirachi เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโปเกมอนที่เวลาเขาตายนะครับก็ก็จะกลายเป็นผลึกซึ่งผลึกเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายเวลาโจมตีมาปุ๊บแล้วถ้าหากว่าผลึกไม่แตกเนี่ยหรือว่ามันไม่เสียหายเนี่ยมันจะทำให้สะท้อนดาวตกแบบรัวๆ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 ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถนำมาเล่นได้ในช่วงต้นเกมแต่ก็อย่างที่บอกว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยโปเกมอนตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เก่งมากนักถ้าเปรียบเทียบกับโปเกมอนที่เป็น gen ใหม่ๆแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้อยู่เผื่อว่าสำหรับบางคนที่ไม่มีโปเกมอนแนวนี้ไม่มีโปเกมอน damage กึ่ง support กึ่ง ซี ซี หรือว่าพวกปวดสถานะต่างๆทั้ง Hoopa แล้วก็ Jirachi เนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับสำหรับตรงนี้เนาะนี่ยันเต็มหัวเลยนะฮะตอนนี้ ยันไปหมดแล้วนะฮะอ่ะ damage ประมาณนี้นะครับนี่ก็มีแปะกงแปะการ์ดเพิ่มเติมครั้งสุดท้ายนะครับอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสองโปเกมอนตัวนี้เนาะ คร่าวๆในเรื่องของโปเกมอนเนี่ยก็จะประมาณนี้ละกันนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรามีงบประมาณในการไปเติมโปเกมอนในแพ็คหนึ่งดอลลาร์อะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในแพ็คเรานี้อยู่แล้วเนี่ยเอาจริงไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะแต่ถ้าหากว่าอยากจะเปิดมาจริงๆเนี่ยก็มีสองกรณีที่พี่จะให้เปิดละกันก็คือหนึ่งเปิดเหมือนพี่นั่นแหละนะครับเปิดมาเพื่อเอาสมุดนะครับเนี่ยสมุดคอลเลกชันนะครับผมจะได้ speed หนึ่งนะครับแล้วก็จากดาวอีก ศูนย์จุดหก หรือว่าจะเป็นตัวของ Hoopa นะครับผมอยู่ไหนละนะฮะนี่นะครับมันจะได้เลือดอีก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เลือดเพิ่มเติมจากดาวอีก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็เก็บสมุดไว้ได้หรือสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเปิดเพื่อที่จะเอาไปทำวัตถุดิบให้กับโปเกมอนเมกาต่างๆที่เราอยากจะทำเพิ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่กำลังจะทำกราดอนอยู่แล้วก็สามารถมา convert โปเกมอนเหล่านี้แหละตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของโฮโฮวิตินี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมนี่เดี๋ยวกด unlock ก่อนละกันเนาะไม่รู้ไปล็อกไปตอนไหนนะฮะ เนี่ย ซึ่งโปเกมอนอย่าง Jirachi เนี่ยมันเป็นพลังจิตใช่ไหมพลังจิตเนี่ยก็สามารถเอามาทำตัวของ มิว ทู เอ็กซ์ มิว ทู วาย ได้นะเนี่ย convert เป็น shard โปเกมอน มิว ทู เอ็กซ์ มิว ทู วาย ได้เอ๊ะอยู่ไหนอยู่นี่นะฮะผมพอดีอยู่ในทีมนะมันอยู่ในทีมก็เลยเลือกไม่ได้นะครับผมอันพี่ต้องเอาแบบออกจากทีมก่อนถึงเอามากดได้นะครับหรือนะครับผมถ้าหากว่าเป็นตัวของ Hoopa นะครับ Hoopa เนี่ยจะเป็นธาตุผีผีพลังจิต Hoopa ทำได้ไหมนะฮะผมอ่าเลื่อนลงมาดูนะฮะ Hoopa ก็มีอยู่เช่นกันนะครับก็มาทำตัวของ มิว ทู วาย ได้นะครับหรือว่า มิว ทู เอ็กซ์ ได้เนาะเผื่อว่าใครเล่นเซิร์ฟอื่นแล้ว มิว ทู เอ็กซ์ เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับและตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถเอามาทำตัวของหินตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับหินเมกาตรงนี้เนาะเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยอ่ะอยากจะทำหินเมกาตรงนี้แล้วหินเมกาเนี่ยมันสามารถใช้งานโปเกมอนได้ทุกตัวนะครับที่เราจะเอามาทำนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะย่อยไปเลยละกันนะครับสองโปเกมอนตัวนี้เนาะเพราะว่าทำการ์ดอนอยู่แล้วก็ต้องการทำหินเมกานะครับเดี๋ยวก็จะย่อยไปเลยนะฮะสองโปเกมอนตัวนี้คือเปิดมาเอาสมุดเสร็จเรียบร้อยอ้าวลืมเอาออกจากทีมนะฮะเดี๋ยวพี่ไปเอาออกจากทีมแป๊บหนึ่งละกันนะครับผมเดี๋ยวจะได้มาย่อยให้กันดูเลยละกันเนาะ ว่าปกติก็ทำแบบนี้แหละนะฮะ เวลาจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำพวกโปเกมอนเพิ่มเติมแล้วเวลาจะทำ เอส เอส อะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับ นี่นะฮะผมย่อยกันไปเลย ปึ๊บ Hoopa อยู่นี่นะฮะผม ย่อยไป สิบก้อนนะฮะ อ่า ต่อไปก็ Jirachi นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ย่อยไปนะครับ สิบ ก้อนก็จะเป็น หกสิบ ก้อนละ ที่เหลือก็สะสมอีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวตรงนี้ย่อยตัวไฟไปด้วยเลยละกันนะครับ ที่เปิดไปรอบก่อนก็จะมีตัวของโฮโฮแล้วก็วิตินี่เนาะ อ่ะโฮโฮแล้วก็วิตินี่นะครับ ผมต้องใช้ทั้งหมด แปดสิบ อันเนาะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ มันลืมเปิดวิธีนี่เอาไว้นะฮะ มัวแต่เล่นเกมอื่นอยู่นะฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ขาดเหลืออีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็คงจะได้ใกล้ทำแล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันไปด้วยละกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Simulator กันด้วยนะครับ ย้ำกันไว้อีกครั้งนะครับ ถ้าหากใครอยากเล่นเกมนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คลิป ลิงก์ใต้ description หรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วยละกันนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายน้องๆทุกคน